มาครับ วันนี้เรามาเก็บขี้เหล็กกันนะครับ ขี้เหล็กยอดงามๆครับ ได้ฝนแล้วแตกยอดเต็มเลย ได้เวลาแกงขี้เหล็กแล้ว ขมๆอีกแล้ว ชอบชอบ เมนูนี้กินไม่มีการเบื่อนะครับ นี่ครับ อร่อยมากเลยนะครับ ขี้เหล็ก เราจะเก็บขี้เหล็กแดงนะครับ ชอบขี้เหล็กขมๆนะครับ อืม วันนี้ได้แล้วครับ นี่พริกโดดก็มีแล้วนะครับ พริกโดด นี่ขี้เหล็กครับ อ้าว ได้แล้วพอหม้อหนึ่งเลยครับ ตอนนี้ นี่ดูครับ ยอดสวยๆเลยครับ แตก มาจ้า มากินแกงนะครับ นี่ครับ แม่นาง แม่นางแสนสวยของผมนะครับ ดูสิครับ เก็บขี้เหล็ก โอ้โห แม่นางเจ้าทั้งงามอะไรขนาดนี้ ไหน <laughs> บายบายครับ นี่ครับ อืม เครื่องแกงเรามาแล้ว เราก็เอาใส่แกงกับใบยะนางไปเลยนะครับ นี่ครับ หอมมาก บอกเลยว่าหอมมาก ครับ อืม ครับ หอมหอม เดี๋ยวรอให้มันสุกนะครับ ใบยะนางสุก อะไรนะ เดี๋ยวเราเอาขี้เหล็กที่เราต้มนะครับ ใส่เลย อืม ต้มให้เปื่อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใบยะนางสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราคราวนี้เราก็จะมาปรุงรสแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ได้กลิ่นหอมเครื่องแกงมาก เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันแล้วนะ อ่า สูตรปรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มปลาร้าก่อนนะครับ ปลาร้าเราใช้ทัพพีแบบนี้นะครับ แค่สามทัพพีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม มาครับ ของที่ขาดไม่ได้นะครับ ลูกโดด มาใส่ลูกโดดทิ้งไว้ก่อนนะครับ มันจะได้มีความเปื่อยหน่อยนะครับ เพราะคนแก่เดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับ ใส่ลูกโดดทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พวกกระชายนะครับ เราใส่กระชายเพิ่มนะครับ เพื่อความหอมนะครับ ใส่พวกกระชายลงไปก่อนครับ เพื่อให้มันสุก ให้มันเปื่อยขึ้นนะครับ อืม เป็นไงครับ หน้าตาใช้ได้ไหมครับ ผ่านหรือเปล่า นะครับ คราวนี้เรามาเพิ่ม ผงนัวนะครับ แต่เราใส่นิดเดียวนะครับ แค่นี้นะครับอย่าไปใส่เยอะ เพราะว่ามันมีความเค็มของปลาร้าแล้ว อืม นะครับ นี่ครับ โอเค คราวนี้เราก็ มาต้มให้มันเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอเสิร์ฟอีกทีหนึ่งนะครับ กระเพาะ มาจ้า เดี๋ยวมันเพิ่มความหอมพระเอกนะครับ นี่ คนที่ชอบชะอมนะครับ ต้องใส่นะครับ หอม แล้วก็นี่ครับ พวกต้นหอม ต้นหอมครับ อันนี้ใบมะกรูด นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว นี่ครับหน้าตานะครับ ยั่วๆอืม นี่ครับ ลูกโดดนะครับ หอมๆน่ากินมาก เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟลงถ้วยได้แล้ว จ้า พร้อมเสิร์ฟลงถ้วยแล้วนะครับ อือหือ
มาเขาเด้อ
เป็นไงครับ ผ่านไหมครับ หน้าตา อืม ลูกโดดยั่วๆครับ ลูกโดดยั่วๆ อืมครับ มาครับ พร้อม กินกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนการติดตามคลิปของเรานะครับ มาครับ ได้เวลาทานข้าวกันแล้ว วันนี้เราก็มีแกงขี้เหล็ก กระดูกหมูทอด แล้วก็ตำแตงนะครับ